เดิมพันคุณสมรักษ์ครั้งนี้ติดคุกสูงสุดแค่ไหน
ก็เริ่มตั้งแต่นะฮะมาตรา319 318 ก่อนนะพรากผู้เยาว์โดยไม่เต็มใจก็15
ค่ะ ค่ะ
ปีนะ
สูงสุดจำคุก15 ปี
อันนี้ 15 ก่อนนะแล้วเสร็จแล้ว
นี่1 กรรมนะ
1กรรมเป็นความผิดต่อพ่อแม่ต่อมาความผิดต่อเด็ก
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็คือพา5 ปี
พาไปเพื่ออนาจารใช่ไหมคะ
20แล้ว 20 แล้วนะเต็มใจก็โดนนะ
ค่ะ ค่ะ
20 ปีแล้วแล้วก็เสร็จแล้วอนาจารบวก10เป็นเท่าไหร่30
30
นะแล้วก็กระทำชำเราอีก 20 ครับก็2ใน
ก็คือพยายามใช่ไหมอาจารย์พยายามข่มขืน2 ใน 3
3ตีแล้วก็30 กว่าปี โทษสูงสุดนะ
โทษสูงสุด
มันคุ้มไหมล่ะถามไหม ก็
ไกล่เกลี่ยได้ไหมอาจารย์เจรจาได้ไหม
มันเกิน 15ก็เจรจาได้แต่
ยอมความได้ไหม
ได้ก็มันเฉพาะพา บุคคลซึ่งมีอายุไม่เกิน18 ปีไปเพื่ออนาจารอันนี้เป็นมาตราเดียว283ทวิ
ค่ะ อันนี้ยังคุยยังเจรจาได้
มาตราเดียว ครับมีมาตราเดียวที่สามารถยอมความได้
ที่เหลือ
พรากไม่ได้เลย
เบาสุดที่จะเกิดขึ้นได้รอการลงโทษแบบหลายๆคดีมีโอกาสไหมคะ
ก็ลงโทษเป็นกระทงไป อย่างกระทงแรกเนี้ย จำคุกไม่เกิน15 ปี
ค่ะ
นะ
เบาสุด
ก็อาจจะ2 ปี 3 ปีอะไรยกตัวอย่างนะ3ปี 3 ปี
จำคุก 3 ปี
ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ได้มันไม่เกินแต่ละกระทงศาลก็ลงโทษไม่เกิน5
รอลงอาญา
ปี
ค่ะ
ก็รอการลงโทษได้ไม่ติดคุก
ค่ะ
นะครับ
เพราะด้วยความที่คุณสมรักษ์แกเป็นนักมวยโอลิมปิกใช่ไหมคะ
เคยสร้างคุณงามความดีไว้ก็เป็นเหตุในการบรรเทาโทษได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อ๋อ
78 ก็สามารถดำเนินการได้นะคือความเห็นผมคิดว่าคุณสมรักษ์เนี่ยเป็นนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก
ค่ะ
นะครับมันควรจะต้องมีคำว่าสปิริตนะถ้าเราคิดว่าเราพลาดไปแล้วนะอย่าไปคิดว่าเรามีเจตนาเลยเชียร์กันเข้าไปเชียร์เข้าไปก็สู้แต่ถ้ารับตั้งแต่ต้นก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไร นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยกองเชียร์ก็ไม่ได้ติดคุกกับเราถ้าพยานหลักฐานมันชัดมันไปไม่ไหวเนี่ย
อืม
เราต้องตัดสินใจเองนะเพราะคนที่ติดคุกคือเรา